สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผมเต่านินจา ทาง เอส เอส เค ที วี นะครับวันนี้เราพบกันวันที่ สิบ สิบหกนะฮะสิบหกหรือสิบเจ็ดนะ เดี๋ยวผมดูเวลาก่อน <laughs> นะครับ วันนี้เราพบกันวันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ท่ามกลางความวุ่นวะวุ่นวายนะท่ามกลางกระแสทางการเมือง กระแสการเดินสายของว่าที่นายก กระแสการปลุกปั่นเด็กและเยาวชนกระแสเรื่องของการล้มเจ้า กระแสเรื่องของ การแยกดินแดน รู้สึกมันวุ่นวายไปหมดนะฮะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะ ทำไมเราไม่ ดำเนินการทีละขั้นตอน อย่างแรกเลยนี่นะฮะทำไมทางพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ ไม่ตั้งสติให้ดีๆทำเหมือนกับทุกๆพรรคที่เขาผ่านมานะครับ เราค่อยๆจัดตั้งเราค่อยๆดำเนินการ เราค่อยๆเดิน ไม่ต้องเปิดเชิงรุกมากมายนัก นะฮะ มันจะพลาดได้ ทีนี้เมื่อเปิดเชิงรุกเนี่ยนะฮะมันก็เลยกลายเป็นกระแส ที่ไม่พึงปรารถนาตามมาในที่สุด เช่นกรณีของความพยายามที่จะ ปลุกระดม เรื่องของการยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง นี่ก็ทราบข่าวว่ามีการรับสมัครเด็กและเยาวชนอายุเท่านี้ไม่เกินเท่านี้นะจะไปสัมมนาที่เขาใหญ่อีกแล้ว เกี่ยวกับเรื่องการยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง เห็นไหม มันเคลื่อนไหวอยู่อย่างนี้แหละครับ มันจึงทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนที่เขาอยู่กันนิ่งๆเนี่ยนะ และที่เขาไม่ชอบเนี่ยเริ่มออกมามากขึ้นมากขึ้นและก็มากขึ้น ไอ้กระแสที่ท่านไปปั่นนะนะอย่าคิดว่ามันจะเพียงพอนะ ในการที่จะมาเป็นกำแพงเหล็กนะเพื่อที่จะปกป้องท่านในการที่จะก้าวไปสู่ตำแหน่งการปกครองสูงสุดของประเทศ นั่นคือนายกรัฐมนตรี ทางที่ดีที่สุดนะนะเดินตามเกมตามกฎหมายนะครับ และ เดินตามกฎกติกาที่เขาวางไว้ถ้าเรายอมรับกฎกติกานี้เราก็เดินตามกฎกติกานี้แหละครับ นะใครจะตรวจสอบเรื่องอะไรก็ตามถ้าเราไม่ผิดเราไม่ต้องกลัวครับ ยืนให้นิ่งๆแล้วมั่นคง นะยังน่ารักและศรัทธากว่า นะปั่นไปปั่นมาเห็นไหมปั่นกระแส ที่มอปัตตานีเรื่องของการแบ่งแยกดินแดน แล้วก็มีความพยายามปั่นกระแสทางภาคเหนืออีกในการเสวนาหรือสัมมนาของกลุ่มขบวนการในกลุ่มเดียวกันเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของ การแบ่งแยก อาณาจักรล้านนาเห็นไหม มันไม่หยุดครับ ก็ในเมื่อทำอยู่อย่างนี้เนี่ยนะฮะณเวลานี้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงก็ตาม นะกอรมนฝ่ายรัฐบาลรักษาการเขาก็คงยอมไม่ได้ ถ้ายอมพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอีกที่เหลืออีกตั้งเยอะแยะมากมายมากกว่าสิบสี่ล้านเสียงด้วยซ้ำ เขาคงไม่ยอม และก็เป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนว่าณเวลานี้เนี่ยนะฮะหลายกลุ่มเขาเริ่มออกมาแล้วทั้งบนดินและใต้ดิน ท่านอย่าคิดว่าท่านมาทางภาคเหนือเนี่ยปั่นกระแสคนลำปางลำพูนเชียงใหม่ได้ แล้วท่านจะบอกว่านี่คือชัยชนะไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับ และการที่ท่านเข้าไปเกี่ยวเรื่องอะไรสภากลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งเนี่ย อันนั้นไม่ใช่เรื่อง ใหญ่นะฮะ และจะทำให้คนเหล่านี้นะ เดือดร้อน ต่อไปในอนาคต ถ้าคนเหล่านี้เข้ามาสู่กลุ่มที่จะมีการปั่นกระแส เรื่องของการ เขาเรียกอะไร แบ่งแยกอาณาจักรล้านนาชิบหายเลยครับ คนพวกนี้จำไม่ได้อยู่ในแผ่นดินไทยด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วง เพราะฉะนั้นถ้าท่านพิธาอยากจะเป็นรัฐบาลเนี่ยนะ เดินตามกระแสเถอะครับไม่ต้องกลัวเรื่องหุ้นไอทีวีไม่ต้องกลัวเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือสิ่งที่ท่านทำมาแล้วมันคืออะไรเท่านั้นนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวเพราะผมเชื่อว่าพวกท่านน่ะรู้ดีครับ แต่การที่มาพบกันวันนี้ของกระผมเต่านินจานั้นเนี่ยนะฮะ เรามีเรื่องมีราวมีข่าวจากภูมิภาค ที่จะมานำเสนอกันมีอะไรบ้างเราไปติดตามดูกันครับ เรื่องแรกเลยนะฮะมันเกี่ยวโยงมาจากกรณีที่ พวกท่านเองนั่นแหละนะพยายามที่จะสร้างกระแสอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในตอนต้นนะ เกี่ยวกับเรื่องของการปลุกระดมปลุกม็อบ เพื่อที่จะเอามาเป็น เกราะกำบังในการที่จะเข้าสู่การเป็น รัฐบาลนะฮะ ทั้งเรื่องของความพยายามที่จะ เดินหน้า ในการที่จะยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ และการประชุมเสวนาหรือสัมมนาอะไรก็ตามนะครับที่ จังหวัด นะปัตตานี นะเรื่องของการ ทำประชามติแยกดินแดน และก็มีกระแส เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะ มีการปั่นกระแสนะแยกอาณาจักรล้านนา นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ มันจึงเกิดเป็นแรงกระตุ้น ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนที่รักในสถาบัน คนที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนได้ออกมาเรียกร้องเช่นเดียวกัน ด้วยการยื่นหนังสือถึงสวหรือวุฒิสมาชิกนะไม่ให้มีการโหวต นะครับให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี เหตุที่ต้องยื่นอย่างนั้นเนื่องจากพฤติกรรมหลายๆพฤติกรรม ทั้งเรื่องของหุ้นสื่อเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองเรื่องของแบ่งแยกปัตตานีและภาคเหนือ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่จะนำไปสู่ความ ไม่สงบสุขในอีกไม่นานนี้ ดังนั้น เราจึงอยากจะบอกว่าการกระทำใดๆก็ตามนะ อของกลุ่มขบวนการนี้อย่าคิดว่า ท่านเอามวลชนเพียงอย่างเดียวแล้วท่านจะชนะ และมวลชนเหล่านั้นเนี่ยนะฮะ จะไม่สามารถช่วยท่านได้ตลอดไปเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าท่านไม่ได้ถูกรังแก แต่ท่านรังแกตัวท่านเอง ก็คือสิ่งที่ผ่านมาท่านหาเสียงไว้อย่างไร นะและการกระทำอย่างไร และความชัดเจนอีกหลายๆเรื่องเป็นอย่างไร นั่นต่างหากคือสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวัง และแน่นอนฮะ ถ้าท่านไม่ได้เป็นรัฐบาลท่านปลุกกระแสคนออกมาฝ่ายตรงข้ามเขาก็จะออกมา ผมไม่ได้เข้าข้างใครแต่ความจริงมันเป็นเช่นนั้นไม่เชื่อก็ดูกันต่อไปครับ ข่าวต่อมานะฮะรู้สึกว่าวันนี้จะมีข่าวภูมิภาคจากมุกดาหารเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เราไปดูนะฮะชาวบ้านสองหมู่บ้านนะกว่าเจ็ดสิบคนสนับสนุนโครงการสร้างกังหันลมนะตอนก่อนนี้มีการคัดค้านตอนนี้มีการสนับสนุนนะ โดยที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางหลังเก่าจังหวัดมุกดาหาร นายโนจันเต็มประธานอาสาสมัคร ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน พร้อมด้วยชาวบ้านแก๊งแก๊งนะฮะหมู่ห้า ตำบลบ้านโนนคำหมู่สิบเอ็ดตำบลนาคำ ตำบลนาคำน้อยหมู่หก กว่าเจ็ดสิบคนได้เดินทางมายื่นหนังสือเพื่อสนับสนุนโครงการผลิตพลังงานไฟฟ้า โดยกังหันลมของบริษัท ห้าห้าห้า Green Energy Energy นะฮะจำกัด มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่สามงาน หกสิบแปด ตารางวา ในเขตป่าสงวนแห่งชาติบ้านดงหมู แปลงที่สองนะป่าดงหมูแปลงที่สอง ในพื้นที่ตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายบรรจงอุทากิจนะรักษาการรักษาราชการแทนผอ.ทสจ.มุกดาหาร นายธนิต เสถียรนามผอ.ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมุกดาหารได้เดินทางมารับหนังสือสนับสนุนจากชาวบ้านดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้จากการเปิดเผยของนายโนจันเต็มนะประธานอาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หมู่บ้านทสมเปิดเผยว่า ขอสนับสนุนบริษัท ห้าห้าห้า Green Energy จำกัดเพื่อจะได้สร้างพลังงานกังหันลมเป็นพลังงานสะอาด ชาวบ้านสองหมู่บ้านบ้านแก้งและบ้านโนนคำตำบลคำป่าหลายเห็นชอบด้วยโครงการดังกล่าวซึ่งไม่มีมลพิษ ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทางด้านนายธนิตเสถียรนาม นะฮะผอ.ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่า ในเบื้องต้นทางศูนย์ดำรงธรรมก็จะรับเรื่องของกลุ่มชาวบ้านที่สนับสนุนไว้ก่อน ต่อไปก็จะ นำส่งทสจ.มุกดาหารเพื่อพิจารณาประกอบกับข้อมูลที่กลุ่มชาวบ้านที่มาร้องเรียนก่อนหน้านี้คาดว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาประกอบด้วยหน่วยงานภาครัฐนะและประชาชนเพื่อที่จะมา หาข้อยุติ นะและก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆกันต่อไป นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ใครจะสนับสนุนอะไรก็ได้นะใครจะคัดค้านอะไรก็ได้แต่ขออย่างเดียวว่าให้มันอยู่ในกรอบของกฎหมาย นะและเราไม่มีการกระทำความผิดกันเท่านั้นพอนะครับ มุกดาหารจัดโครงการนำร่องพัฒนาด้านการท่องเที่ยวเชิงเชิงอนุรักษ์ในเขตอุทยานแห่งชาตินะ โดยนายมงคลชัยสมอุดรนะรองปลัดสำนัก นายกรัฐมนตรี นายอภัยเจริญมิตรผู้อำนวยการส่วนกระจายอำนาจ ด้านการเงินการคลังสำนักงานกกท เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการนำร่องเพื่อพัฒนาการบริหารจัดการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในเขตอุทยานแห่งชาติณโรงแรมโทเทลมุกจังหวัดมุกดาหาร โดยมีผู้แทนส่วนราชการนะผู้แทนองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นและตัวแทนภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารกว่าร้อยคนนะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการสร้างองค์ความรู้ระหว่างส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน เกี่ยวกับแนวทางในการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในเขตอุทยานแห่งชาติตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ กำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกฎหมายกฎระเบียบของกรมการปกครองนะครับ นอกจากนี้ก็เรื่องของอุทยานแห่งชาตินะครับสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป็นการอนุ วัต การตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีหน้าที่และอำนาจในการดูแลและจัดทำบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น ตามหลักพัฒนาอย่างยั่งยืนตามที่กฎหมายบัญญัติ โดยรัฐมีหน้าที่ต้องอนุรักษ์คุ้มครองบำรุงรักษาฟื้นฟูบริหารจัดการและใช้หรือจัดให้มีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางชีวภาพให้เกิดประโยชน์อย่างสมดุลและยั่งยืนต่อไปนะครับ ถ้าดูกันตามความเป็นจริงแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ แต่ว่าเวลาบริหารจัดการเนี่ยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะต้องฟังเสียงประชาชนเท่านั้น เพราะส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะไม่ฟังเสียงประชาชน และที่สำคัญนะฮะ ก็จะเอาแต่พรรคแต่พวกและก็เข้าไปดำเนินการหาผลประโยชน์ นั่นแหละคือความขัดกัน และนั่นคือการนำไปสู่เป้าหมายที่ไม่บรรลุผลตามที่ต้องการ นะ อย่างที่ผ่านๆมาหลายสิบปีเนี่ยจริงๆแล้ว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะต้องมีการวิวัฒนาการตัวเองนะไม่ต้องให้ใครสั่งหรอกครับถ้าตัวเองมีจิตสำนึก ดังนั้นการเรียกร้องที่จะมีการปกครองตนเองแต่ถามว่าตนเองได้ดูแลพื้นที่ของตนเองมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั่นคือสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการครับ เราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของอธิบดีกรมอนามัยนะเยี่ยมชมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นาแพงโคกน้ำสร้าง นะครับนายแพทย์นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยและผู้บริหารกรมอนามัยเข้าเยี่ยมชมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นาแพงโคกน้ำสร้าง เทศบาลตำบลว้านใหญ่อำเภอว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายกเทศมนตรีตำบลว้านใหญ่นะร้อยตำรวจตรีทรงพล เบ้าบางพร้อมคณะครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นาแพงโคกน้ำสร้างให้การต้อนรับ ในการเยี่ยมชมครั้งนี้โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการดำเนินการในกระบวนการกิจกรรมเรียนภาษา อี เอฟ ด้วย สิบ กิจกรรม การจัดกิจกรรมสร้างองค์ความรู้ด้านสุขภาพ ให้ผู้ปกครองด้วย เก้า ต้อง สี่ ไม่นะฮะ พร้อมทั้งมอบสื่ออุปกรณ์ส่งเสริม การพัฒนาเด็กและเยาวชนนะ โดยเฉพาะเด็กปฐมวัยเพื่อใช้เป็นเครื่องมือ ในการส่งเสริมการพัฒนาเด็กให้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนาแพงโคกน้ำสร้าง นะครับ โดยเรื่องนี้นะฮะหัวใจที่สำคัญในการดูแลเด็กปฐมวัย ให้มีคุณภาพนั้นต้องวางแผนสี่ช่วงที่สำคัญคือ ระยะตั้งครรภ์ต้องตั้ง ต้องตั้งครรภ์คุณภาพ แม่ต้องไม่ขาดสารไอโอดีนเพื่อคลอดเด็กต้องมีน้ำหนักไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย กรัม เด็กที่มีน้ำหนักน้อยย่อมแสดงให้เห็นว่าการเจริญเติบโตในครรภ์ก็ไม่มี ประสิทธิภาพเด็กอายุแรกเกิดถึงสองขวบนะครอบครัวต้องมีความรู้ ในการดูแลเด็กอย่างมีคุณภาพ เมื่อเด็กอายุสองปีขึ้นไปจะสู่ระบบการดูแลของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ซึ่งศูนย์เด็กเล็กที่มีมาตรฐานมีครูที่มีคุณภาพมีการดูแลเด็กอย่างเหมาะสมนะ ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญเนาะ สำหรับกิจกรรมนะฮะแบบบูรณาการสิบกิจกรรมเนี่ย และส่งเสริมการขบวนการให้ความรู้ผู้ปกครองในเรื่องของเก้าต่อสี่ไม่คือ ต้องกินกอดเล่นเล่านอนเฝ้าดู ฟัน รู้ทันเทคโนโลยีฝึกให้ช่วยเหลือตัวเองและช่วยงานบ้าน และหลีกเลี่ยงสี่คำคือไม่ห้ามอย่าหยุดนอกจากนี้จะมีกระบวนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ แล้วยังมีกระบวนการเฝ้าระวังและคัดกรองพัฒนาการเด็กที่มีครบวงจรอีกด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ขอให้ ทำกันอย่างจริงจังจริงใจเท่านั้นแหละนะครับเพราะกลัวว่าการกระทำใดๆเนี่ยนะทำขาดขาดเกินเกิน มันก็จะกลายเป็นปัญหานะอย่างที่ผ่านๆมานะครับ เราปิดข่าวกันที่จังหวัดมุกดาหารเลยนะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตรวจยึดไม้พยุงกว่าสามสิบเอ็ดท่อนเหลี่ยม นี่ขบวนการมอดไม้ ยังมีเยอะแยะนะ ไม่รู้จะว่ายังไงเลย นะ เออคิดแล้วกลุ้มใจนะกับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ทั้งนี้จากการเปิดเผยของร้อยตรีพีรพันธ์นานอาภานนท์ผบมวปลที่สองกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้รับแจ้งจากสายข่าวว่า จะมีการลักลอบขนไม้หวงห้ามแปรรูปข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านสปปลาว จึงได้จัดกำลังพลนะตระเวนในพื้นที่หมู่หก บ้านทรายทองตำบลบางทรายน้อยอำเภอวัดใหญ่จังหวัดมุกดาหารก็อำเภอนี้แหละเป็นประจำเลยนะฮะ นะซึ่ง ต่อมานะจากการที่ได้มีการจับพิคุงพิกัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ ก็ได้มีการไปซุ่ม นะครับก็ได้พบว่า พบกลุ่มคนประมาณ สี่ห้า คนนะกำลังขนวัสดุต้องสงสัยลงมาบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงหมู่หกดังกล่าวนะ จุดพิกัดที่ สี่สิบแปด คิว วี ดี เจ็ดสองเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่ง ทางเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัว ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเพื่อทำการขอตรวจค้น แต่ปรากฏว่าคนร้ายทั้ง สี่ห้า คนนั้นได้ตกใจแตกตื่น อาศัยความมืดหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลไม่เคยจับได้เลยสักครั้งหนึ่งนะฮะ นะและเมื่อมีการทำการตรวจสอบแล้วนะก็พบว่า ได้มีการนำไม้ พยุงนะจำนวนสามสิบเอ็ดท่อนเหลี่ยม และรถเข็นจำนวนสี่ล้อจากการตรวจสอบท่อนไม้ที่อยู่บริเวณฝั่งน้ำโขง บ้านทรายทองหมู่หกตำบลทรายน้อยอำเภอวัดใหญ่จังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะนำลงไปนำไปส่งให้กับทาง ประเทศเพื่อนบ้านคือสปป.ลาวนะ นะครับจำนวนแปดท่อนมีการทำสัญลักษณ์ตัวอักษร เอส ยู อี บี ด้วยหมึกสีขาวที่บริเวณ หน้าตัดของท่อนไม้ เหมือนกันกับท่อนไม้จำนวนยี่สิบสามท่อน ที่อยู่บริเวณเล้าไก่คาดว่าจะเป็นชุดเดียวกับที่เตรียม นำข้ามไปประเทศเพื่อนบ้าน คือสปป.ลาวนะ รวมไม้พยุงแปรรูปนะทั้งหมดจำนวนสามสิบเอ็ดท่อนเหลี่ยมนะปริมาตรเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดเก้าสอง ลูกบาศก์เมตร และรถเข็นสี่ล้อจำนวนหนึ่งคัน ทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการบันทึก แล้วก็จับกุมนะและนำของกลางเก็บรักษาไว้ที่ฐานปฏิบัติการเพื่อส่งมอบให้กับสภ.วัดใหญ่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะ ครับขบวนการลักลอบการตัดไม้ทำลายป่าขบวนการค้ายาเสพติดขบวนการ ทุจริตคอร์รัปชันขบวนการค้ามนุษย์ขบวนการอะไรเยอะแยะมากมาย ยังไม่หมดสิ้นไปจากประเทศไทย เหตุก็เพราะว่า ไม่รู้นะรัฐบาลเองเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆ พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ยังมีอยู่นั่นเองครับ ครับทั้งหมดนั่นคือเรื่องราวข่าวของเราในวันนี้นะ ก็อยากจะบอกไปยังรัฐบาลนะรักษาการ และดำเนินการมา แปดเก้า ปีเนี่ยนะ ก็ทำงานกันหน่อยครับ นะอะไรที่มันทำได้ก็ทำเลยอำนาจท่านยังมีอยู่ อย่าไปมัวแต่นิ่งจนเกินไป ประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือดูแลจากพ่อแม่พี่น้อง จากรัฐบาลนะจาก รัฐมนตรีนั้นยังมีอยู่แม้แต่ในขณะนี้ก็ตาม ดังนั้นอะไรที่ทำได้เนี่ยลุยไปเลยฮะ ส่วนรัฐบาลใหม่เข้ามาจะดำเนินการอย่างไรทำอย่างไรก็ว่ากันไปส่วนอะไรที่มันผิดกฎหมาย อะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร อะไรที่มันจะทำให้ประเทศชาตินี้เดือดร้อน นะ อันจะนำไปสู่การนองเลือดด้วยการก่อม็อบถ้าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นรัฐบาล หรือถ้าข้าพเจ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วข้าพเจ้าก็จะ ไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันนะเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนอะไรต่อมีอะไรก็ดำเนินการกันให้เด็ดขาดไปเลยครับจะจับจะกุมจะกวาดล้างปราบปรามก็ทำไปเลยฮะ อย่าชักช้าเพราะอะไรฮะมันน่าเบื่อมันน่ารำคาญ เพราะชาวบ้านเนี่ยนะต้องการสิ่งที่มัน รวดเร็วนะ ไม่ใช่ต้องการความยืดเยื้อขนาดนี้ แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็ปล่อยให้ขบวนการเนี่ย มันออกมาปลุกปั่นยุยงอยู่ได้นะหลายปี เออแปลกฮะ หรือว่าจริงๆแล้วก็ปล่อยแม่งไปอย่างเงี้ยนะประเทศชาติไม่ใช่ของกูคนเดียว ใครมีอำนาจก็ว่ากันไปประชาชนจะชิบหายยังไงก็ช่างโคตรพ่อโคตรแม่มันอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ก็ไม่รู้ใครจะมองยังไงแต่ผมมองอย่างเงี้ยนะ คือ ถ้าหมดทางเดินนะประเทศไทยนะ ผมว่าขืนทำชั่วชั่วขืนทำอะไรกลางจนเกินเหตุประเทศจะล่มจม อย่างแน่นอนครับผมบอกได้เลยไม่เชื่อก็รอดูกันต่อไปแต่ถ้ากลับตัวกลับใจทันนะสร้างสรรค์ความรักความสามัคคีประเทศนี้จะ สงบสุขและมั่นคงอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ เชื่อเหลือเกินว่าประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกชาติศาสนาในประเทศนี้ต้องการครับ